เจ็ดป่าช้า
ธรรมยาตราตอนที่เก้ารับน้องใหม่ เสียงรถเครื่องรถยนต์มากมายกับความวุ่นวายจอแจอันเป็นภาพปกติชินตาของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายที่ตื่นขึ้นมาตระเตรียมร้านรวงกันตั้งแต่ตอนก่อนไก่โฮ คืออีกภาพของวิถีชีวิตที่กำลังดำเนินไปในเขตเทศบาลย่านการค้าริมทางข้างหน้ายังปรากฏพระธุดงค์ที่ยังคงรักษาวัดปฏิบัติด้วยการออกบิณฑบาตรับศรัทธาภัตตาหารกับการขบฉันในบาตรด้วยภาชนะใบเดียวไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานหรือโภชนาอันประณีตที่รับมาจากศรัทธาสาธุชนทั้งคนยากจนหรือเศรษฐีกระดุมพีท้ายที่สุดแล้วเมื่อกลับไปถึงร่มจามจุรีที่ปักกลดก็จะมีเพียงโภชนาอาหารไม่กี่อย่างถูกเทรวมลงไปอยู่ในภาชนะใบเดียวขบฉันมื้อเดียวเพียงเพื่อหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ให้ดำรงคงอยู่เพียงเพื่อเกิดเรี่ยวแรงกำลังในการประพฤติปฏิบัติธรรม อาหารที่ได้รับมามากมายหลังจากได้พิจารณาเพื่อให้เกิดอานิสงส์แก่ผู้ทำบุญก็จะได้นำไปแจกจ่ายแก่บรรดาญาติโยมผู้ที่ขาดแคลนตกทุกข์ได้ยากต่อไป ในระหว่างที่เที่ยวโคจรบิณฑบาตนั้น ควรต้องสำรวมระวังกิริยาให้อยู่ในอาการเรียบร้อยตลอดสองข้างทางเช้าวันนี้มีศรัทธาญาติโยมมาเฝ้ารอใส่บาตรอยู่มากมายตลอดรายทางเป็นปกติเช่นทุกวันที่ผ่านมาหากแต่วันนี้ไม่เห็นหน้าลูกศิษย์หนุ่มจะโผล่เข้ามา ด้วยกว่าสัปดาห์ที่โอมเริ่มทำงานเป็นลูกมือช่างอยู่ที่อู่รถยนต์เฮียจงโดยมีสืบบอมเป็นธุระฝากฝังงานให้เด็กหนุ่มตื่นเต้นดีใจกับการได้ทำงานทั้งก็ยังรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพระอาจารย์ด้วยการไปสมัครเรียนศึกษาผู้ใหญ่นับตั้งแต่มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระธุดงค์โอมก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีจนยายยังเอ่ยปากชมความตั้งใจดีของหลานชายด้วยชีวิตของโอมนั้นกำพร้าบิดามารดานับแต่จำความได้ก็มีเพียงยายเท่านั้นเป็นผู้ให้การอุปการะกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูทั้งใส่ใจให้การอบรมโดยไม่ขาดตกบกพร่องแม้ฐานะทางครอบครัวจะลำบากสักเพียงใด ยายก็ไม่เคยบ่นท้อเป็นเสมือนทั้งพ่อกับแม่และร่มโพร่มไทรให้โอมเสมอมา พระอาจารย์ครับมาครับเดี๋ยวโอมช่วยถือ เด็กหนุ่มรีบวิ่งเข้ามากับท่าทีกระหืดกระหอบและรอยยิ้มที่เปื้อนบนใบหน้าเฮียจงแม้จะเป็นนายจ้างที่เข้มงวดแต่ก็อนุญาตให้โอมมาช่วยพระอาจารย์รับบิณฑบาตด้วยเฮียจงเองก็เป็นผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในพระศาสนาทั้งศรัทธาในปฏิปทาการปฏิบัติของพระเรวัต เรื่องราวข่าวลือในทางฤทธาปาฏิหาริย์ที่แพร่ออกไปในหมู่ชาวบ้านจึงยิ่งให้มีผู้ศรัทธามาใส่บาตรกันมากมายนอกจากจะได้โอมมาช่วยก็ยังมีสืบบอมที่เจียดเวลามาช่วยบ้างเป็นบางคราและท้ายสุดก็คือบ้านของเฮียเพ้งผู้เป็นอุบาสกคนสำคัญที่ให้การอุปถัมภ์พระเรวัตตั้งแต่แรกเริ่มวันนี้ก็ยังเห็นเฮียเพ้งกับแพรวาออกมายืนคอยท่าอยู่ที่หน้าบ้านเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาหากสายตาที่เขินอายของชายหนุ่มผู้เป็นลูกศิษย์พระธุดงค์ก็คงได้แต่ก้มหน้าไม่กล้าแม้แต่จะชำเลืองมองแม่สาวแพรวาหากเพียงแค่ได้ผ่านมายืนอยู่ใกล้ๆก็นับว่าดีต่อใจให้โอมได้มีความหวังเล็กๆทั้งยังเป็นแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้ชายหนุ่มเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออนาคต เมื่อกลับมาถึงร่มจามจุรีที่พำนักเด็กหนุ่มก็รีบกราบลาพระอาจารย์เพราะต้องรีบไปเข้างานให้ทันเวลาที่ชายป่าวันนี้ก็ยังเป็นสถานที่อันสงบสัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมด้วยสืบบอมได้เข้าไปป่าวประกาศบอกกับบรรดาสาธุชนในตลาดเอาไว้ว่าไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนเวลาของการปฏิบัติอันจะนำความวุ่นวายไปให้แก่พระเรวัตก็นับว่าได้ผลทั้งประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีความเข้าใจในวัดปฏิบัติของพระธุดงค์ ยามนี้ที่สภาวธรรมแม้จะยังไม่ก้าวหน้าแต่ก็นับว่าไม่ถอยหลังหากยังต้องอาศัยใช้ความเพียรเข้าสู้เพราะศัตรูที่ยิ่งใหญ่ล้วนคือกิเลสตัวสำคัญอันอาศัยอยู่ในใจของเรามายาวนานสืบภพข้ามชาติจนหล่อหลอมเป็นอัตตาตัวตนการที่จะหลุดพ้นไปได้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็เป็นไปได้ไม่ยากเกินวิสัยปุถุชนด้วยพระพุทธเจ้าก็คือมนุษย์เดินดินมิใช่องค์อินเทวาหรือเทวดาที่ไหนมาตรัสรู้พระเรวัตอาศัยใช้ชายป่าแห่งนี้เจริญจิตตภาวนามานานกว่าเดือนถ้าหากสภาวะธรรมเกิดความก้าวหน้าไปโดยลำดับลำดาก็จะอาศัยใช้สถานที่แห่งนี้ต่อไป แต่ถ้าหากเมื่อใดเกิดความติดขัดหรือจนใจในการปฏิบัติก็จำต้องออกธุดงค์ต่อไปเพื่อเที่ยวหาครูบาอาจารย์ช่วยสอบอารมณ์กรรมฐานและชี้แนวทางปฏิบัติ ที่อู่เฮียจงโอมก็ยังคงตั้งใจเรียนรู้งานด้วยไม่อยากให้พระอาจารย์ผิดหวังทั้งยังปรารถนาถึงอนาคตที่สดใสการอดทนต่อความลำบากในวันนี้ย่อมมีผลลัพธ์ที่ดีอันจะตอบแทนแก่ใจในวันข้างหน้าเด็กหนุ่มจึงบากบั่นที่จะเรียนรู้งานโดยไม่ย่อท้อวันนี้ก็เป็นอีกวันที่โอมยังจับเจ่าง่วนอยู่กับงานจนเย็นย่ำโอมถ้ายังไม่รีบกลับ ก็อยู่เฝ้าร้านให้เฮียก่อนนะเดี๋ยวเฮียจะไปกินเลี้ยงงานแต่งที่นอกอำเภอ สิ้นคำพูดของเฮียจงโอมก็รีบตกปากรับคำด้วยยังสนุกอยู่กับงานเพราะกลับบ้านไปก็คงไม่มีอะไรให้ทำชายหนุ่มจึงขันอาสาอยู่เฝ้าอู่ให้กับเฮีย หลังจากเสียงรถยนต์ของเฮียจงขับออกไป ในตอนนี้คงมีเพียงโอมที่ยังเฝ้าอู่ดูแลสถานที่รอบบริเวณมีรถยนต์และเครื่องจักรกลมากมายที่จอดกันเรียงรายรถหลายคันอยู่ในสภาพพังยับเยินหลังจากประสบอุบัติเหตุก็จะถูกลากมาจอดทิ้งไว้พื้นที่ข้างอู่จึงไม่ต่างอะไรกับสุสานรถเก่าเสียงเพลงจากคลื่นสถานีวิทยุยังคงเปิดคลอเบาๆเคล้ากับเสียงฮัมเพลงในลำคอของชายหนุ่มที่กำลังสนุกกับงานจนเพลินเมื่อแหงนหน้ามาดูเข็มนาฬิกาก็ผ่านมากว่าสองทุ่มเฮียก็ไม่ได้บอกไว้เสียด้วยว่าจะกลับมาเวลาไหนแต่ในครัวก็ยังมีอาหารที่ซ้อทำเอาไว้ให้โอมเข้าไปกินได้ตลอดเวลา หลังจากจัดการเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเข้าที่สำรวจตรวจตราดูความเรียบร้อยเด็กหนุ่มจึงถือโอกาสลากเก้าอี้พับออกมานั่งฟังเพลงเบาๆรอเฮีย ที่ด้านในสุดของมุมกำแพงนั้นมันมีรถสิบล้อคันเก่าที่มาจอดทิ้งเอาไว้คะเนดูจากสภาพแล้วก็คงจะตากแดดตากฝนมานานหลายปีจนมีเถาวัลย์เลื้อยพันอยู่รกเรื้อทั้งยังมีอีกหลายคันที่เป็นรถของกลางซึ่งสืบบอมลากจากโรงพักมาทิ้งเอาไว้ยังให้เห็นว่ามีรอยกระสุนปืนจากการยิงต่อสู้อยู่บนตัวรถแต่ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าแปลกแต่อย่างใดในขณะที่ยังนั่งคอยท่าโอมก็หยิบเอาหนังสือขึ้นมาอ่านเพราะนอกจากจะทำงานหาเงินแล้วชายหนุ่มก็ยังต้องเรียนศึกษาผู้ใหญ่ให้จบตามที่ได้รับปากกับพระอาจารย์คงถือเป็นการฝึกความรับผิดชอบให้แก่ตนเอง ขณะที่กำลังจดจ่อต่อหนังสือหนังหาตำรับตำราแต่ในหางตากลับรู้สึกว่าเหมือนกำลังมีใครมองเข้ามาหาตนเองก่อนที่ชายหนุ่มจะหันขวับกลับไปในลานจอดรถเก่าก็เห็นเพียงซากจักรกลเครื่องยนต์เช่นเดิม ไม่มีผู้ใดหรือใครคนอื่นอยู่ที่นี่สงสัยจะทำงานหนักหรือใช้สายตาจดจ้องตำราจนพร่าเบลอเมื่อละสายตากลับมาก็ยังให้รู้สึกว่ากำลังมีใครมองดูอยู่เช่นนั้นขณะที่ยังก้มหน้าอยู่กับตำราแต่หางตาของโอมแอบชำเลืองมองไปก็ฉับพลันทันใดในหางตาชำเลืองไปพบว่าที่ห้องโดยสารรถสิบล้อคันใหญ่โอมเห็นมีใครนั่งอยู่ในนั้นก็พลันที่ชายหนุ่มจะรีบหันกลับไปมองแต่ก็ต้องพบเพียงความว่างเปล่าจะว่าตาฝาดก็ไม่น่าใช่เพราะเมื่อครู่แอบชำเลืองดูอยู่นานจนแน่แก่ใจ แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีใคร ในใจของโอมตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ดีเพราะละแวกนี้ก็มีข่าวเรื่องของขโมยขโจรให้ได้ยินอยู่บ่อยๆ ชายหนุ่มออกอาการตุ้มๆต่อมๆก่อนจะคว้าเอาแท่งเหล็กกับไฟฉายตั้งใจจะออกไปสำรวจตรวจตราดูความเรียบร้อย เสียงฝีเท้าที่เหยียบลงไปในพื้นหินคลุกผ่านซากรถทีละคันทีละคันโอมตรวจดูจนทั่วทั้งบริเวณก็ไม่พบความผิดปกติใดชะรอยว่าน่าจะตาฝาดไปเองจริงๆเมื่อเห็นว่าเป็นดังนั้นก็เดินย้อนกลับมาแต่เพียงไม่กี่ฝีเท้าที่ก้าวเดินมาในสายตากลับพบว่าด้านหลังของโอมตอนนี้มีแสงไฟรถที่กระพริบขึ้นมาเมื่อชายหนุ่มหันกลับไปถึงกับต้องฉงนใจ ไฟเลี้ยวของรถสิบล้อคันใหญ่ซึ่งจอดไว้ริมสุดเกิดกระพริบติดขึ้นมาได้เองแสงสีเหลืองที่ส่องสว่างวูบวาบออกมานั้นมันไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยรถทุกคันต้องถูกถอดแบตเตอรี่ออกมาหมดแล้วทั้งรถสิบล้อคันนั้นมันก็เก่าเกินกว่าระบบไฟฟ้าจะใช้การได้ หากชายหนุ่มก็ยังทำใจดีสู้เสือตัดสินใจเดินเข้าไปดูให้รู้แน่ชัดอาจจะเป็นระบบที่เกิดลัดวงจรขึ้นมาหรือจะลืมถอดแบตออก โอมเดินผ่านสุสานรถเข้าไปจนใกล้จะถึงรถสิบล้อเก่าคันนั้นก็พลันไฟเลี้ยวที่กระพริบติดอยู่ จู่ๆมันจะดับลงไปเองสร้างความงงงันให้กับช่างมือใหม่ทั้งแปลกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นดูท่าว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรจริงๆโอมทำท่าถอนหายใจก่อนจะหันกลับมาทั้งใบหน้าที่เหนื่อยหน่ายชักเริ่มจะรำคาญขณะที่ก้มหน้าก้มตาเดินออกมานั้นก็พลันในหูจะแว่วยินเสียงปิดประตูรถดังปัง ยังให้ฝีเท้าของชายหนุ่มต้องหยุดชะงักกับความคิดที่เกิดขึ้นตอนนี้สงสัยว่าบรรดาช่างรุ่นพี่จะรวมหัวกันมาแกล้งหลอกผีเป็นแน่เพราะเท่าที่โอมเคยได้ยินมาว่าช่างที่นี่มักจะมีกิจกรรมรับน้องที่เข้ามาทำงานใหม่ด้วยการแกล้งอำกันต่างๆนานาไม่คิดว่าจะมาหลอกเล่นเป็นผีดีละเดี๋ยวจะแกล้งคืนบ้าง เมื่อสิ้นความคิดทั้งจับได้ไล่ทันกับบรรดาช่างรุ่นพี่ขี้แกล้งโอมจึงเงยหน้าขึ้นมาหากสายตาที่เหลือบชำเลืองมองไปในกระจกของรถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้าชายหนุ่มกลับพบว่าเงาสะท้อนที่อยู่ในกระจกนั้นมันปรากฏร่างของคนที่กำลังนั่งอยู่บนหัวรถสิบล้อร่างนั้นมันนั่งห้อยขาลงมาหากแต่ว่ามองไม่เห็นหัว ในใจที่ไม่คิดว่าจะกลัวจู่ๆก็เกิดรู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งที่คิดว่าเป็นเพียงการแกล้งอำกันก็พลันที่โอมจะรีบหันขวับกลับไปมองแต่ต้องประหลาดใจไม่ปรากฏว่ามีใครอยู่บนนั้นมันมีเพียงความว่างเปล่าโอมแน่แก่ใจว่าเมื่อครู่ไม่ได้ตาฝาดไปแต่เวลาเพียงวินาทีที่หันมากลับพบว่ามันไม่มีใครถ้าเป็นบรรดาช่างรุ่นพี่จะหนีไปซ่อนที่ไหนได้เร็วแบบนี้ ในใจเกิดมีความสับสนปนเปทั้งความหวาดกลัวกับอีกใจก็ให้เกิดความรู้สึกนึกโมโหเรื่องที่มาแกล้งอำกัน ก็พลันที่โอมจะเดินกลับไปเพื่อดูให้แน่ใจอีกครั้งแต่ยังไม่ทันที่จะเดินไปถึงจู่ๆก็เกิดมีเสียงโครมใหญ่สนั่นลั่นดังออกมาจากรถสิบล้อเจ้าปัญหาที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่วาพาให้โอมถึงกับหลุดปากร้องลั่น เมื่อครู่นั้นมันคือเสียงอะไรกันราวกับว่าเป็นเสียงของรถคันใหญ่ที่แล่นมาด้วยความเร็วพุ่งเข้าชนประสานงากันจนเกิดเสียงสนั่นดังได้แบบนั้นมือไม้เริ่มสั่นเทาโดยไม่รู้ตัวกับความกลัวอันกำเริบขึ้นมาพาให้หัวใจตอนนี้มีอาการสั่นระทึกในขณะที่มีความกลัวแต่อีกใจก็ยังคงสงสัยว่าทั้งหมดที่เกิดเมื่อครู่นั้นมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ชายหนุ่มกับมือที่ถือกุมแท่งเหล็กไว้แน่นค่อยๆขยับเท้าใกล้เข้าไปช้าๆหากฉับพลันสายตาจะได้พบว่าในพื้นหินคลุกด้านล่างนั้น มันมีเงาของใครบางคนที่ตกทอดลอดมาจากอีกฟากของตัวรถนั่นแน่จับได้แล้วเป็นพวกรุ่นพี่ขี้แกล้งนี่เองเงาขาที่ตกทอดลอดผ่านใต้ท้องรถมาจากอีกฝั่งยังยืนนิ่งคงจะยังคอยท่าหาเรื่องแกล้งอีกเป็นแน่ก่อนที่โอมจะตัดสินใจย่อตัวก้มลงแล้วกวาดสายตามองผ่านไปใต้ท้องรถ ไม่ผิดจากที่คิดเอาไว้เป็นขาของใครบางคนที่ยืนหลบอยู่อีกฝั่งเมื่อเห็นดังนั้นชายหนุ่มจึงค่อยๆย่อตัวคลานต่ำอ้อมไปด้านท้ายรถเพื่อที่จะไปแกล้งหลอกคืนเสียบ้างอย่างนี้ต้องเอาให้เข็ดชายหนุ่มค่อยๆย่องไปช้าๆอ้อมผ่านด้านท้ายรถเพื่อที่จะตลบหลังไปอีกฝั่งโดยซุ่มแอบรออยู่ที่มุมท้ายรถก่อนจะตัดสินใจพุ่งกระโจนออกไปเพื่อทำให้อีกฝ่ายตกใจกลัวเมื่อชายหนุ่มนับหนึ่งสองสามแล้วจึงกระโจนร่างออกไปในหัวใจแทบจะปลิดปลิวเพราะภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้านั้นโอมเห็นมันได้ชัดถนัดตาว่าขาซึ่งยืนอยู่หลังรถสิบล้อคันนั้นมันมีเพียงแค่ท่อนล่างปรากฏเห็นเป็นเพียงส่วนเอวลงมาถึงขาในความรู้สึกมึนชาราวกับว่าผมบนหัวตอนนี้มันชี้โดชี้เดตั้งฟูขึ้นมาก็พลันร่างที่มีเพียงขานั้นจะหันมาหาราวกับจะรู้ว่าโอมยืนดูอยู่ข้างหลังเพียงเท่านั้นชายหนุ่มก็ร้องลั่นออกมาหากสติที่ยังเหลือมีจะรีบถอยหนีออกมาอีกฝั่งของตัวรถก็ยังเห็นว่าส่วนท่อนขานั้นมันยังเดินตามมาโอมจึงตัดสินใจหนีออกไปยังฝั่งด้านหน้าก่อนจะหยุดยืนอยู่ข้างหัวรถทั้งอาการเหนื่อยหอบหัวใจสั่นระรัวความกลัวที่ประดังประเดกันเข้ามาหากในหางตากลับชำเลืองและรู้สึกได้ว่าที่ด้านหน้าของรถสิบล้อคันนั้นมันมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> เสียงอันแหบเครือที่แว่วดังมาจากฝั่งด้านหัวรถฉุดเรียกให้โอมต้องหันไปมองชายหนุ่มถึงกับต้องร้องลั่นเพราะที่ด้านหน้าหัวรถสิบล้อคันนั้นมันปรากฏร่างของชายซึ่งติดคาอยู่กับหน้ารถที่ยุบจม ร่างอันถูกอัดคาอยู่กับหัวรถคันนั้นมันมีเพียงส่วนท่อนบนกับอาการพยายามดิ้นรนตะเกียกตะกายเพื่อที่จะดันตัวเองให้หลุดออกมากับมือก็พยายามเอื้อมคว้ามาหาโอม ชายหนุ่มเห็นใบหน้าอันน่าสยดสยองนั้นได้ชัดถนัดตาใบหน้าที่อาบชุ่มไปด้วยเลือดแดง กะโหลกศีรษะที่ยุบจมหายเข้าไปครึ่งใบหน้าเห็นเพียงดวงตาที่ยังกระพริบอยู่ปริบๆกับปากที่ยังร้องเพรียกเรียกให้ช่วยในสติที่ยังพอมีฉุดเรียกโอมให้รีบวิ่งหนีออกมาแท่งเหล็กท่อนยาวในมือนั้นก็ไม่รู้ว่ามันหลุดจากมือหล่นหายไปตอนไหนเพราะความรู้สึกตอนนี้มีเพียงความกลัว ที่ประดังประเดกันเข้ามาสารพัดจะกลัวโอมวิ่งหนีทั้งล้มลุกคลุกคลานออกมาที่หน้าบ้านก็พอดีที่แสงไฟจากรถกระบะจะขับเข้ามาเป็นเฮียจงนั่นเองเมื่อได้เห็นใบหน้าของนายช่างมือใหม่ที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อไคลทั้งใจสั่นระรัวเนื้อตัวสั่นเทาในปากซึ่งพยายามบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมันสับสนจนจับใจความไม่ได้ เอาละเอาละนั่งลงก่อนโอมใจเย็นๆตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาละเอาละนั่งลงก่อนเฮียอยู่นี่ผีเผลอที่ไหนมันไม่มีแล้วสงบสติลงก่อนนะโอม เฮียจงพยายามปลอบประโลมชายหนุ่มที่ขวัญเสียกว่าครู่ใหญ่ๆที่โอมจะเรียกสติกลับคืนมาให้พอพูดจาสนทนากันได้ชายหนุ่มจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เฮียจงได้ฟังหากอีกฝั่งกลับนั่งนิ่งไม่แสดงอาการตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใดราวกับไม่เห็นว่าเป็นเรื่องน่ากลัวก่อนที่ชายหนุ่มจะได้ขยันขยอขอให้เฮียเล่าเรื่องของรถคันนั้นให้ฟัง นานแล้วนะที่ไม่เคยมีใครได้เจอดีเห็นผีรถบรรทุกคันนั้นที่มาที่ไปเฮียก็ไม่ค่อยแน่ใจนักแต่เมื่อห้าปีก่อนสืบบอมเข้ามาพร้อมกับรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อชนคนตายที่หน้าโรงสีชายนิรนามไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนจู่ๆก็วิ่งตัดหน้าราวกับว่าตั้งใจจะฆ่าตัวตายก็ได้ตายสมใจจริงผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความน่าสยดสยองของสภาพศพกะโหลกหัวที่ยุบจมเข้าไปครึ่งใบหน้ามันสมองไหลทะลักออกมาและที่สำคัญพลังชนอย่างรุนแรงนั้นมันได้บั่นร่างของชายปริศนาจนแขนขาแยกขาดจากกันเป็นสองท่อน ตั้งแต่มาจอดทิ้งไว้ที่นี่ก็เจอดีกันทุกรายโดยเฉพาะคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ต้องให้ได้เจอดีถูกผีรับน้องฮ่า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 เอาละเอาละผ่านการรับน้องเรียบร้อยดีต่อไปนี้ก็อยู่กันยาวๆไปกลับบ้านได้แล้ว พูดจบเฮียจงก็เดินกลับเข้าบ้านทำราวกับว่าเรื่องที่เกิดกับโอมเมื่อครู่นั้นมันเป็นเพียงเรื่องสนุกสนานหยอกเอินกันหรือจะเป็นประเพณีรับน้องของบรรดาเจ้าที่ภูตผีขาใหญ่ในอู่แห่งนี้